ขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนี่มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับ นี่ฮะของฝากจากพิจิตรนะครับ วันนี้นะครับของฝากจากพิจิตรนะครับ งานประกวดพระ เครื่องที่จังหวัดพิจิตรนะครับนี่ มีมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี กันนะครับ นะฮะ มีมาฝากพี่ เอฟ ซี กันนะครับ คนก็เยอะของก็เยอะนะครับนะฮะคนก็เยอะของก็เยอะแต่ ซื้อไม่ได้ครับแพงจัดเลยนะครับนี่นะฮะ แบ่ง พี่ๆเข้ามาได้แค่นี้นะครับ วันนี้นะฮะเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับนะฮะที่ได้ไว้วางใจนะครับ ได้ซื้อขายกับผมมาตลอดนะครับนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะขอฝากเบอร์นี้ไว้เลยนะครับนี่ครับสองเบอร์นี้นะครับ นะฮะ สองเบอร์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะหรือว่า พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ทั้งสองเบอร์นะครับพี่ๆนะครับนะฮะ นี่นะครับฝากแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ จะได้สแกน คิว อาร์ Code กันง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องมาเมมชื่ออะไรกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ขอฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะ นะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ จะได้สแกนไลน์กันได้นะฮะเนาะ นะครับ นี่นะฮะวันนี้นะครับได้มา มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ฮะเป็นสีวลีนะครับ นี่นะฮะสีวลี หลวงพ่อแฉ่งนะครับ อันนี้นะสีวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่ฮะ แท้ดูง่ายนะครับ นี่นะฮะแท้ดูง่ายนะครับสีวลีนะครับ นะฮะนี่ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ เนื้อ เนื้ออย่างก็หลวงพ่อเงินเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ อุ้ย <laughs> เนื้ออย่างก็หลวงพ่อเงินเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเทียนนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นเทียน นะฮะ พระองค์นี้น่าจะตั้งเอาไว้บูชานะครับนี่แล้วก็มีรอยเทียนตรงนี้นะครับ รอยเทียนน่าจะหยดใส่นะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะฮะสีวลีนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับนี่สีวลีนะครับ สีวลีสวยๆนะครับนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ นะฮะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดู นะฮะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับซอกคอครับหน้าตานะครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่เนื้อโลหะ นี่นะครับอย่างกับหลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่ นะฮะ เนี่ยรอยตะไบสนิมกินหมดแล้วนะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายนะฮะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับนะฮะชื่นชอบก็โทรมาได้นะครับ โทรมานะครับหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับให้ ให้เบอร์ติดต่อไปแล้วนะครับเนาะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสแกนไลน์ได้เลย นะฮะนี่ครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะดูตามซอกครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะดูใต้ฐานนะครับนี่จะเป็นรอย นี่ฮะเทียนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่ฮะดู ตรงใต้ฐานครับนี่ครับ แท้ดูง่ายครับภาพตรงนี้นะครับแท้ดูง่าย นี่นะฮะแท้ดูง่ายครับ ดูหน้าตากันอีกชัดอีกครั้งนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ นะฮะสนใจนะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ นี่นะฮะ สนใจนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาถามเลยนะครับนะฮะอยากดูรายละเอียดตรงไหนนะครับ ขอดูรายขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะ มาชมองค์ที่สองครับนี่ นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์พิมพ์นิยมนะครับนะฮะ เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พระชุดนี้ให้ไวหน่อยนะครับพี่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 ท่านพี่พี่ เอฟ ซี นี่เสียดายมาหลายท่านแล้วแล้วนะครับ นะฮะเสียดายมาหลายท่านแล้ว นี่นะครับ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์ A นะฮะองค์นี้นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ A นะฮะเนี่ย นะครับมีตาพระอินทร์ด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ สนใจนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอ ส่งรูปมาสอบถามกันได้นะครับนี่ จีวรนี่คมชัดลึกเลยนะครับ นะฮะนี่ดูใต้ฐานครับนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับสนิมกินหมดแล้วนะครับนี่สนิมกินหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะแคปหน้าจอได้เลย นะฮะ นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่ สวยครับผ้าองค์นี้สวยนะครับนี่จีวรเด้งๆเลยนะฮะสังกติเด้งๆเลยนะครับ นี่ฮะ สนใจแคปหน้าจอเลยนะครับพี่ๆนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ นี่นะครับ มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ผิวจะสวยๆหน่อยนะฮะองค์นี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ น่ารักดีนะฮะองค์นี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับ ยิ้มสวยๆเลยนะฮะองค์นี้นะครับ นี่ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ นี่ฮะน่าจะออกเงินเงินหน่อยนะครับพระองค์นี้นะฮะน่าจะออกเงินเงินหน่อยนะครับ ออกสีออก เหลืองอมเงินเงินนะฮะองค์นี้นะครับ นี่ฮะดูก้นเลยครับ ก้นนี่คลาสสิกมากเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับ นี่ฮะคลาสสิกมากเลยนะครับก้น นี่ฮะ นี่นะครับก้นตามนี้เลยนะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับนะฮะ นะครับจะส่องให้ดูกันหลายๆมุมเลยนะครับนี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะฮะนี่ข้างนะครับข้าง นี่ฮะดูความเก่าตรงบนนี้นะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับ หน้าตายิ้มยิ้มเลยนะครับนะฮะตาตานี่เป็นหมวกแก๊ปเลยนะฮะเปลือกตาเป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับนี่ นี่นะฮะ เป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับนี่แคปหน้าจอเลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ แคปหน้าจอได้เลยนะครับแคปหน้าจอมาสอบถามได้นะฮะ นะครับให้ไวหน่อยนะครับพี่ๆนะครับให้ไวหน่อยนะฮะ นะฮะ นะครับสนใจโทรมากันได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ โทรมากันได้เลยนะครับ นะมาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้นะฮะ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนี่โอ้โห นะฮะ เก่าจริงนะครับพระองค์นี้เก่าจริงนะฮะนี่ นี่นะฮะเนื้อนี่เป็นอันนั้นแล้วฮะที่ว่าเขา สมัยก่อนเขาเรียกกันนะฮะเป็นอะไรนะเป็น เกล็ดกระดี่อะฮะนี่ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่แล้วนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับจะซูมให้ดูนะฮะนี่ฮะ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่แล้วนะครับนี่นะฮะนี่ นี่นะครับโอ้โหนะฮะไม่ธรรมดานะครับองค์นี้นะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่แล้วนะครับนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นะฮะ นี่ฮะเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ที่เซียนรุ่นเก่าๆเขาชอบเรียกกันนะฮะนี่เกล็ดกระดี่เกล็ดกระดี่นี่นะครับ อยู่ซอกคอครับซอกหูนะฮะโอ้โหเนี่ยครับ นี่ฮะ เก่าจริงนะครับผ้าองค์นี้เก่าจริงนะครับนี่ เก่าจริงนะครับ นี่ฮะโอ้โหต้องฐานนะฮะโอ้ เก่ามากเลยนะฮะ นะฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะเป็นผิวเนื้อเนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับเนี่ยจะเหลืองอมเขียวนะฮะเนื้อฮะ นี่ฮะดูก้นเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหนะครับเก่าครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าเก่านะครับนี่ กีตาร์ห้าชายนะครับพี่ๆนะครับสนใจนะครับแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ อยากจะส่องตรงไหนนะครับ อยากชมตรงไหนมุมไหนนะครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ชมกันนะครับ นะฮะนี่ นี่นะครับของดีนะครับของฝากจากเมืองพิจิตรนะครับนะฮะ จากงานประกวดจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ฮะนี่เลยครับทีเด็ดนะฮะ พญาเต่าเรือนนะครับนี่พญาเต่าเรือนนะครับ ผิวมันเทศเลยนะครับตรงนี้นะผิวมันเทศเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์อะไรนะพิมพ์ลูกยอเหรอฮะนี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ พญาเต่าเรือนนะครับนี่เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับ ตีกล้องให้ดูความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับนี่ฮะตามนี้เลยนะครับความเก่าตามนี้เลยนะครับ นี่นะฮะมีเม็ดแร่ฝังด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะมีเม็ดแร่ฝังด้วยนะครับเนี่ยตรง นี่ฮะเม็ดแร่นะฮะมีเม็ดแร่ฝังอยู่ด้วยนะครับ โอ้เก่าครับนี่เนื้อตุบตับเลยฮะ นี่ฮะ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับนี่ ยุบย่นหมดแล้วนะฮะดูนะครับ นี่ฮะพญาเต่าเรือนนะครับ นี่นะฮะสร้างก่อนพิมพ์นิยมขี้ตานะครับเต่านี่นะครับเนี่ย นี่นะฮะดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยดูความเก่านะครับ นี่นะฮะ โอ้เก่าจริงนะฮะเต่าตัวนี้เก่าจริงนะครับนี่ ไม่ใช่เก่าเล่นๆนะเก่าจริงนะฮะเต่าตัวนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับ ตัดสินใจให้ไวนะครับตัดสินใจให้ไวนะฮะ ตัดสินใจให้ไวนะครับอย่าช้านะครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูเนื้อสิครับ ดูเนื้อหาสิครับนี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับนี่นะฮะไม่ธรรมดานะครับ นี่นะฮะเหมือนลูกยอเลยนะครับ นะฮะนี่ครับ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะโอ้โหเก่าจริงนะฮะ เก่าจริง นี่นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับพี่ๆนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะแคปหน้าจอนะครับ น่ารักน่ารักนะครับเต่าตัวนี้น่ารักนะครับ นี่ฮะมาดูอีกองค์นะครับนี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่า จะเป็นบล็อกไหนอะไรอย่างไงนะฮะนี่ฮะ เอาเก่าเข้าไว้นะครับนี่นะฮะเอาเก่าเข้าไว้ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ฮะเดี๋ยวตีเนี่ยครับตีกล้องให้ดูนะครับนี่ฮะดูความเก่าครับ เม็ดตายังชัดอยู่เลยนะครับ นี่ฮะดูสนิมอัปปาก้าเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ พระองค์นี้น่าจะโดนล้างมานะฮะพระองค์นี้นะครับ ในใจผมนะคิดว่าน่าจะโดนล้างมานะครับนะฮะ ดูสนิมนะครับ นี่ฮะก้นนะครับมีจานนะจานจานสวยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวพี่ก็ดูอีกทีฮะนี่ฮะ เนี่ยรอยท่านรอยโดนล้างมานะฮะเนี่ย เนี่ยฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นะฮะ เนี่ยครับดูครับ นะฮะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ให้ไวเลยนะครับพระจุดนี้นะฮะให้ไวเลยนะครับ นะฮะนี่ฮะดูสนิมเนี่ยฮะ เนี่ยผมว่าเขาน่าจะล้างมานะครับพระองค์นี้นะครับน่าจะล้างมานะครับ นี่ฮะ ยังเห็นรอยตะไบยังเห็นอะไรอยู่เลยนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ เก่านะฮะเก่าครับพระองค์นี้เก่านะฮะ แต่ผมไม่แม่นพิมพ์นะครับเนาะผมไม่แม่นพิมพ์ นะฮะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ นะฮะดูให้ชอบนะครับแล้วค่อยโทรมานะครับ นะฮะ นี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆนะครับนะฮะพระราคาแบ่งปันนะครับ นะฮะพระราคาแบ่งปันนะครับ นะฮะ ใครดูชอบใครดูเป็นใครดูใช่นะครับจัดไปเลยนะครับพี่ๆนะครับ เนี่ย โดนล้างมาแน่เลยพระองค์นี้ฮะแต่ว่าล้างไม่ล้างไม่หมดรอยสนิมอะไรยังอยู่ นี่ฮะมีเม็ดตาด้วยนะครับติดเม็ดตาด้วยนะฮะนี่ เนี่ยฮะ เนี่ยสนิมนะครับสนิมเกาะแน่นตึกเลยฮะแน่นอย่างแน่นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยดูรอยจานนะครับเนี่ย แห้งๆเลยครับเนี่ยสนิมเขาล้างไม่ออกฮะเนี่ย นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ สนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ ช้าหมดอดนะครับ <laughs> ช้าหมดอดนะฮะ ให้ไวนะครับพี่ๆนะครับ นี่ นะฮะ สนใจนะครับนะฮะสนใจนะครับโทรมาสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์นะครับพี่ๆนะครับเนาะ add ไลน์กันไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับ นะฮะตอนนี้ของแถมนะครับเหลือไม่เยอะนะครับของแถมใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ ของแถมใกล้หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะฝากไว้สองเบอร์นี้นะครับพี่ๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับพี่ๆนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะฮะสแกนได้เลยนะครับหรือแคปหน้าจอไว้แล้วก็สแกนที่หลังได้นะครับพี่ๆนะครับ นะฮะ ฝากกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปพิจิตร ไปหาของอีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ นะฮะพี่ๆนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ